โอเคครับผมก็เจออาหารปลาแล้ว ถึงมันจะน้อยก็จริงแต่มันสำคัญมาก นี่คือรังมัน โอ้โห มันเอามาหมดเลยอะ คือมันคุยทุกที่อะที่ผมทิ้งไปหมดเลยอะ มีหน้าถุงถึงรู้อะ โอ้โห คือมัน อะไรวะเนี่ย นี่ผมเพิ่งสังเกตนะว่าหนูมันซกขนาดเนี้ย กัดจนม่วงเลย จริง สงสัยมันแค้นแน่เลย ผมเคยเอาลูกไปให้ปลาเลเทลกินเนาะ ก็เลย <laughs> คงจะแค้นแหละ ดูจากสภาพแล้ว โอเค ผมจะเอาไอ้นี่นะ ทิ้งเนาะ กวาดทิ้ง แล้วก็จะ ทับไปนี่เลย นะครับ เราก็จะ เอาพวกนี้ ทิ้งไปนะครับ มันคงไม่กระดึบ แข็งแรงขนาดที่ยกมันออกเข้ามันได้มั้ง นี่ มันขโมยตังค์ด้วย เป็น นักฉวยโอกาสจริงๆ ขโมยคิดดูขโมยตังค์อะ1 บาทมาได้ไงไม่รู้ เอามาประตบแต่งบ้านเหรอ เหมือนจะเป็นที่ เออใช่ที่พักพิงเนาะ ก็ไม่ได้แบบอยากจะอยู่แบบบ้านเราหรอก แล้วมาทำไมวะเนี่ย ก็นั่นแหละว่าแล้ว ผมคงไม่ทำปลากัดอย่างนี้นะครับ ผมคงไม่เล่นทะลุยล่าอย่างนี้นะ เพราะผมรักปลาเนาะ รักจริงๆนะครับผม โอ้ย ลำบากแค่ โอเค ผมย้าย พวกนี้ออกนะ แล้วก็ กวาดทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับ ออกมาให้หมด แล้วก็เอาแผ่นนี้ออก ก็จะเห็นที่กว้างๆอะนะ ได้อยู่ที่กว้างๆได้ประกาศ ได้เห็นเนาะ ให้ดูประกาศง่ายๆ โอเค เดี๋ยวผมต้องยกไอ้นี่ออก แต่รอก่อน เดี๋ยวผมอะถ้ายกมันใส่ในกระไอ้นี่ไม่ได้ใช่ไหม ต้องตัดเลย นี่ เหล็กมันยังขโมยเลยดูดิ ทุกคน เหล็กนี้สำคัญนี่มากนะ ผมมาเล่นตอน เอามาใช้ตอนหาเข็มเนาะ ก็เลย หาย มันก็หายไปแหละ หายเหมือนอาหารปลาเลย หายเนาะ หนูนี่มันทำแค่วิบเดียวเนาะ ที่บ้านใครมีหนูก็ระวังนะครับ ระวังแบบจริงๆเลย ก็ ฝากดูกันด้วยนะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย หนูมันมาหลบเข้าหาที่ปลอดภัยนะครับ นี่แหละ งูถึงมานะครับ อันนี้คือสาเหตุที่งูมานะครับ อันนี้ผมไม่ได้ดูแลบ้านเนาะ ยอมรับ แต่ก็ไม่มีใครหรอกมาเข้าตรงเนี้ย คือดูดิ อาหารขนมเต็มไปหมดเลยอะ โอเคครับ เดี๋ยวผมต้องเอาพวกของเล่นเนี่ยออกให้หมด แล้วไปไว้ข้างบนเลย วาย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 ขาดเลย ช่างมันก่อน ตอนเนี้ย คือเราต้องเอาของที่มันอะออกมาให้หมดเลย ซึ่งหนักด้วย ให้เล่นๆแต่ละอัน ผมน่าจะถือมือเดียวไม่ไหวอะ จริงนะเนี่ย ผมถือมือเดียวไม่ไหวนะครับ โอเค งั้นผมลาแล้วกันนะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ โอเค บาย